นักเรียนครับตัวอย่างสุดท้ายครับ อี พี ที่สี่นะลูกเมื่อกี้ เมมครูเต็มนะครับอ่ะ ตัวอย่างที่สี่ครับจงแก้อสมการนะครับ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งทั้งหมดส่วนด้วยสองไม่เท่ากับ เจ็ด เอ็กซ์ ลบสองทั้งหมดส่วนด้วยห้านะครับอ่ะข้อนี้นะครับเป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับเนาะหลักการถ้าเป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับนะครับให้เราทำแก้สมการแก้สมการโดยใช้การเท่ากับเป็นการแก้สมการเลยนะครับ แก้สมการ นะครับแต่ เวลาตอบ ตอบเป็น เครื่องหมายไม่เท่ากับนะครับก็จะกลายเป็น สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งทั้งหมดส่วนสองเท่ากับ เจ็ด เอ็กซ์ ลบสองทั้งหมดส่วนห้านะครับหลักการแก้แก้เป็นสมการเลยนะครับ มันมีเศษมันเป็นส่วนใช่ไหมครับติดส่วนแล้วก็ คูณไขว้นะครับคูณไขว้เนาะ คูณไขว้ คูณไขว้นะครับก็จะกลายเป็น ห้าคูณกับ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งทั้งหมด นะครับเท่ากับสองคูณกับ เจ็ด เอ็กซ์ ลบสองนะครับทั้งหมดวงเล็บนะครับเจอวงเล็บคูณแจกแจงเข้าไปใช่ไหมครับ คูณเข้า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 ใช่ไหมครับ บวกคูณบวกกลายเป็น บวก ห้าคูณสามกลายเป็น สิบห้า เอ็กซ์ นะครับบวกคูณบวกกลายเป็นบวกห้าคูณหนึ่งกลายเป็นห้าเท่ากับบวกคูณบวกกลายเป็นบวกสองคูณเจ็ดกลายเป็น สิบสี่ เอ็กซ์ ใช่ไหมครับบวกคูณลบกลายเป็นลบสองคูณสองกลายเป็น สี่นะครับ สังเกตครับข้อนี้ สิบห้า เอ็กซ์ บวกห้าเท่ากับ สิบสี่ เอ็กซ์ ลบสี่นะครับตัวแปรมีสองฝั่งแล้วก็ย้ายตัวแปรไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับโดยย้ายซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายก็ได้ใช่ไหมครับตัวแปรฝั่งหนึ่งตัวเลขอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับเราแบ่งเป็นสองกรณีเนาะ กรณีที่หนึ่งครับ ซ้ายไป ขวาครับเราย้ายจากซ้ายไปขวาเนาะ สิบห้า เอ็กซ์ บวกห้าเท่ากับ สิบสี่ เอ็กซ์ ลบสี่แก้สมการธรรมดานะครับ ตัวแปรย้ายจากซ้ายไปขวาเนาะ สิบห้า เอ็กซ์ จากบวกย้ายไปลบครับกลายเป็นห้าเท่ากับ สิบสี่ เอ็กซ์ ลบสี่ ลบ สิบห้า เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ ตัวเลขก็อยู่ย้ายไปฝั่งเดียวกันเนาะลบสี่จากลบย้ายไปบวกครับกลายเป็นห้าบวก สี่เท่ากับ สิบสี่ เอ็กซ์ ลบ สิบห้า เอ็กซ์ ห้าบวกสี่เป็น เก้าครับ สิบสี่ลบสิบห้าเหลือลบ หนึ่ง เอ็กซ์ ใช่ไหมครับตอบเลยไหมครับ ไม่นะครับเพราะว่าตัวแปรติดลบได้ไหมลูกตัวแปรติดลบได้ไหม ตัวแปรติดลบไม่ได้นะครับอ่าลบหนึ่งจะคูณมันคูณอยู่กับ x ใช่ไหมครับจะคูณย้ายไป หารครับกลายเป็นเก้าส่วนด้วยลบหนึ่งเท่ากับ x บวกหารลบกลายเป็นลบ เก้าเท่ากับ x เวลาตอบตอบแบบนี้เลยไหมครับ ไม่นะครับเวลาตอบต้องตอบเป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับนะครับกลายเป็น x ไม่เท่ากับลบเก้า นะครับไม่เท่ากับลบเก้านะ เวลาตอบต้องตอบเป็นไม่เท่ากับนะครับแต่เวลาแก้แก้หาคำตอบต้องแก้อสมการเวลาตอบต้องตอบเป็นอสมการกรณีที่สองครับถ้าย้ายจากขวา ไป ซ้ายย้ายจากขวาไปซ้ายครับ โจทย์คือ สิบห้า x บวก ห้า เท่ากับ สิบสี่ x ลบ สี่ ใช่ไหมครับย้ายตัวแปรจากขวามาซ้ายก็คือ สิบสี่ x จากบวกย้ายไป ลบใช่ไหมครับ กลายเป็น สิบห้า x ลบ สิบสี่ x บวก ห้า เท่ากับลบ สี่ ห้า มันบวกอยู่ใช่ไหมครับ ตัวเลขก็อยู่ฝั่งเดียวกันเนาะ ย้ายไปฝั่งเดียวกันเนาะ ห้า มันบวกจากบวกย้ายไปลบครับ กลายเป็น สิบห้า x ลบ สิบสี่ x เท่ากับลบ สี่ ลบ ห้า นะครับ สิบห้า x ลบ สิบสี่ x เหลือ x เดียว สี่ลบห้าเหลือ ลบ เก้า ตอบเลยไหมครับ เวลาต้องตอบตอบเป็นอสมการ x ไม่เท่ากับลบ เก้า นะครับ เวลาเขียนเส้นจำนวนครับ เก้า สิบ อ่ะ สิบเอ็ด แปด เจ็ด เครื่องหมายไว้นะครับ จุดโปร่งจุดทึบครับ เป็นจุดโปร่งใช่ไหมครับ ไม่เท่ากับไปกี่ทางครับ สองทางครับ โอเคไหมลูก ได้เนาะอ่าถ้ามันเร็วไปก็นักเรียนก็อ่า เปิดความเร็วนะครับ ความเร็วเป็น slow motion ศูนย์จุดเจ็ดห้า กำลังดีนะครับ ครูพูดเร็วไปหน่อยนึงนะครับ ก็หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจเนาะ ถ้าไม่เข้าใจก็ก็ค่อยทักถามเฟซครูอีกทีนึงนะครับ แล้วก็หรือไม่เข้าใจจริงๆ ก็เดี๋ยวเราเปิดเรียนไปเราค่อยมา เรียนกันอีกรอบนึงนะครับ อันนี้เป็นเป็นการเรียนออนไลน์นะครับ ก็หวังว่านักเรียนนะคงจะเข้าใจเนาะนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ